สวัสดีจ้าทุกคน มาพบกับออฟอีกแล้วเนาะ มื้อนี้อากาศดีจ้า ออฟก็จะพาทุกคนมาเข้าป่า โอ้ย นั่งรถมาตั้ง 20 นาที ฝนตกจ้า เมื่อคืนนี่ ดีใจแฮงฝนตกเนาะ บัดเทื่อมันเกิด ออฟมาอีกป่าหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ไกลบ้านอยู่ ห่างบ้านประมาณจัก 20 กิโลนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่ามีเห็ดอีหยังแหน่ป่านี่เนาะ โอ้ย ตื่นเต้นแฮง ไปจ้ะทุกคน มันคือเห็ดอีหยังจ้ะนี่แหม นี่นะ ออฟก็บ่ฮู้เด้ เบิ่งจ้ะ เต็มเลย มันเป็นแบบนี้แหม มันคือเห็ดอีหยัง ออฟก็บ่จักเด้ บ่เคยกินจ้ะ ป่าเนี่ย เบิ่ง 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 ออฟให้เบิ่ง นี่แหม สวยเด้ แต่บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอีหยัง กินได้บ่ <laughs> นั่นก็แม่น นั่นก็แม่น โอ้ เต็มเลยอะ เบิ่งจ้ะ เนี่ย แม่นเบิดเด้เนี่ย แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเห็ดอีหยัง บ่กล้ากิน บ่กล้าเก็บนำจ้ะ ไปเบิ่งต่อเนาะ ไปเบิ่งทางอื่นต่อจ้ะ จ้า เบิ่งซอยออฟแหน่จ้า เกือบแม่นบ่ย่างมา <laughs> เบิ่งจ้ะ ตรงนี้ก็แม่นเด้อ นั่นก็แม่น แสดงว่ามีคนมาเอาแล้วเนาะ ฮอยคนมาเอาเนาะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง แม่นเบิดจ้ะนี่ นี่แหม โอ้โห จุ่มเดียว เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งซอยแหน่ เบิ่งทางนี้ก็แม่น แต่หากบ่หลายท่อจุ่มนี่ เดี๋ยวออฟสิเก็บเด้อ <laughs> สิอ่อน เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะเบิ่ง โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ย ดีใจอะ มาพ้อเห็ด เบิ่งจ้ะ เลิศบ่ กะเลิศกะได เบิ่งจ้ะ <laughs> พอดีมาหาหมู่จ้า ก็เลยว่ามาเบิ่งเห็ดหลังบ้านหมู่กันนะว่า แม่นเลยพุ้นน่ะ โอ้ย เลิศกะเลิศกะได <laughs> โอ้ย มีความสุข <laughs> จุ่มเดียวเห็ดเหลือง มาจ้ะ มาจ้ะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนเนาะ แม่นจ้ะ แม่นเนาะ มาจ้ะ จ้า อันนี้เด้ มาจ้ะ เบิ่งออฟสิพามา ฮอยคนเพิ่นมาเอาเด้นี่จ้ะนี่ แม่นเบิดนะ กำลังเกิดจ้ะ แม่นเบิดเลยนี่ แม่นจ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งฮอยคนมาเอา เพิ่นเก็บ คือแม่นฮอยหยังมาเคลียร์ก็บ่จัก มึงจ้ะ โอ้โห มึงทางนี่ มึงจ้ะมึง อุ้ย เห็นกันบ่น้อเนาะ มึงจ้ะมึง มึงแม่นหยังมาเคลียร์วะ มึงจ้ะ มึงเด้อ ออฟสิค่อยๆเอา สิย่องค่อยๆเอา มึงจ้ะมึง ทางนี้ มึงแหม อันเห็ดอันนี้ต้องค่อยๆเบาๆมือเด้อจ้ะ เพราะว่ามันแตกเนาะ มึงจ้ะ มึงทางนี้ มึงจ้ะ มึง หลบมาทางนี้อีกหน่อยหนึ่งกับแม่นพุ้นน่ะ มึงเขา อุ้ย งามคัก อุ้ย แม่นหม่องมันเลยเนี่ย อื้อหือ เลิศบ่ ก็เลิศกะได มึงจ้ะ มึงทางนี้ มึงจ้ะ มึงดอกนี่ อันน้อยๆนี่เดี๋ยวสิได้บอกหมู่เพิ่นมาเอาเนาะ ตอนกลับ <laughs> อุ้ย มาเบิ่งจุ่มนี่จ้ะ จุ่มนี่ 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 เบิ่งจ้า เบาๆ เดี๋ยวมารวมกันเนาะจ้ะว่าเฮาสิได้หลายบ่ มาจ้ะทุกคนจ้า มาเก็บต่อจ้า มาเก็บต่อ อันน้อยๆนี่หนูก็สิเอาไว้ให้หมู่มาเก็บเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ทางพี่ เบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่แม่น้อยๆเนี่ย เนี่ย พวกเนี่ย นี่แม่นเบิดเด้เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ให้หมู่เก็บ โอ้โห เบิ่งทางนี่ ขอโทษด้วยจ้ะ เลื่อนกล้องอย่างรวดเร็ว สิอ่อนไหม มึงจ้ะ มึงเด้อ มึงจ้ะเด้อ หมาน หมานอีหลี มึงจ้ะ เอาไปเฮ็ดซอสเห็ดเนาะ มื้อแลงเนี่ยเนาะ นี่จ้ะ อันน้อยๆ นี่เอาไว้ให้หมู่มาเอาเนาะ ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจ้ะ โห แม่นเบิดเด้อนี่ นี่แม่นเบิดเนี่ย เหลืองๆ เนี่ย <laughs> แม่นเบิดเลยจ้ะ อันนั้นก็แม่นนะ ข้างในนั่น เดี๋ยวออฟสิพามาเอาดอกใหญ่มันอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่เด้ ดอกใหญ่มันก็เลย นี่ไง แอบอยู่นี่ไง โหย ดอกสวยมาก สวยจ้ะ สวย เลิศปะคัก เบิ่งจ้ะ จุ่มนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่เนาะ ที่ว่าออฟเก็บรวมๆ เนาะ นี่ยังเก็บบ่เบิดเด้นี่ มันมีดอกน้อยมันเนาะ เห็นบ่จ้ะ ทะเดน มีแต่เห็ดเหลือง อุ้ย สิอ่อน นี่จ้ะ อยู่ใกล้ๆ กัน เฮาพลาดได้จั่งใดวะ อยู่ใกล้ๆ กัน เบิ่ง เบิ่ง ออฟสิเก็บเอา มาหาหมู่กะ <laughs> บ่พ้นเรื่องเห็ดจ้า คนมาเก็บเห็ดเนาะ เฮ็ดจั่งใดจ้ะ ปิดรู ปิดรูจ้า เบิ่งอันนี้น้อยๆ นี่แม่นเบิดนี่จ้ะ นี่น้อยๆ แน่ๆ นี่แม่นเบิดเลย นั่นก็แม่น นั่นก็แม่น โอ้โห อย่างเยอะ เฮาก็มาเคลียร์หาต่อจ้ะ <laughs> อันนี้ก็แม่นเนาะ มันแตก เบิ่งจ้ะนี่ น้อยๆ นี่ แม่นเบิดเนี่ย ไว้เขาใหญ่ก่อนเนาะ เอาแต่อันใหญ่มันเกิน อันนี้น้อยๆ นี่ โอ้โห อย่างเยอะเลยอะ นี่ก็แม่นน้อยๆ นั่น แม่นหมดเลย เบิ่งจ้า โอ้ย โอ้ย มันแตก โอ้ย เสียดาย เบิ่งจ้า อันนี้ก็แม่นนะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันเนาะ น้อยๆ เอาไว้ก่อนจ้า นี่อยู่ข้างๆ ทางเลยจ้ะ เขาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> แอบซ่อนจั่งใดก็บ่พ้นสายตาออฟจ้า เบิ่งเลย ดอกใหญ่มาก เบิ่งจ้ะ งามคัก Pfifferling เด้อจ้ะเด้อ เห็ดอันนี้ อู้ ดีใจแฮง มาพ้อ ข้างบนด้วยนะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง โอ้โห มาเลยจ้ะ มาเลย มันก็จะมีอีกจ้ะ ฟังนี่ เบิ่ง ออฟสิพาย่างมาเบิ่ง นี่ไง อีกดอกหนึ่ง เขาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย ได้พอเฮ็ดซอสละจ้า เลิศ เบิ่งจ้ะ ผลงานของมื้อนี้เนาะ ไปหาเห็ดมา เบิ่ง อะไร โชว์สิลูก โชว์สิ เบิ่งจ้ะ แต่ว่าเห็ด เขาเอิ้นว่าหยังเหรอ มันเปราะแหมจ้ะ ต้องระมัดระวังเนาะ เบิ่ง โอ้โห เห็ดดอกใหญ่แฮงจ้ะ เห็ดเหลืองเนาะ Pfifferling เนาะ โอ้ สุดยอดเลยมึง Pfifferling โอ้ย สะออนแฮง บ่เคยเจอเห็ดแบบ หาแป๊บเดียวอะ ได้เยอะอะ <laughs> บ่เคยเจอจ้ะเบิ่ง โอ้ย บ่รู้เลยว่าจะเฮ็ดอิหยังกิน นั่งสะออนก่อน <laughs> ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ สะออน พูดสิ สะออน สะออนเห็ดจ้า
สะออนเห็ดค่ะ
สะออนเห็ดแฮง ดู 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 หม่ามี้จะทำละ หม่ามี้จะแกะแล้วลูก
Was ist das, Mama?
สะออนคักสะออนแฮง
Was ist das, Adam Pilz, Mama?
ฮะ Cimarronen, Schatzi.
Maronen.
เบิ่ง โอ้ย สะออนแฮง โอ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ เห็ดเหลืองงามคัก โอ้ย มีแต่ดอก อันฝนตกเนาะจ้ะเนาะ คันฝนบ่ตกนี่กะบ่เกิดเด้นี่นะ เห็ดอันนี้นะ มื้อนี้ออฟขับรถผ่านเนาะ ตามป่าตามจั่งซี้ โอ้โห รถเต็มเลยจ้ะ เขาก็มาหาเนาะ คือกับออฟนั่นแหละ <laughs> มันหาเห็ด ม่วนหลาย โอ้โห มึง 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 มีแต่ดอกอวบๆ โอ้ย มึงขา เป๊ะ โอ้ย หม่ามี้ขอโทษลูก มีดก็อยู่ใกล้หน้าลูกสาว อื้อหือ เป๊ะแฮง พุ้นน่ะ คันลูกชายบ่นอนกะบ่ได้เฮ็ดจ้า ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ ออฟว่าเด้ หรือว่าก็โลกว่า หาได้เด้ คือแบ่งครึ่งกับน้องเนาะ ที่ไปเก็บนำกันเนาะ โอ้ย ม่วนว่าซั่น ถึงอุ้มลูกชาย <laughs> น้องก็เป็นคนเก็บให้ <laughs> พากันหา โอ้ย เป็นตาให้น้องหั้นนะ พากันม่วนเก็บ โอ้ย อย่างมันเลย ยังว่ามื้ออื่นยังคิดอยู่เลยว่า โอ้ย สิบอกสามีจั่งใดเนาะ พาไปอีกแหน่เด้อ <laughs> อย่าเก็บ เอาเด้อจ้ะ เดี๋ยวออฟขอทำความสะอาดเห็ดก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยวคอยติดตามกันเด้อจ้ะเด้อ เอียชา ลาไปก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมือด้วยสิคะลูก อ่ะ เอาทำมือก่อนค่ะ
Melonen.
มาร้อน สวัสดีก่อนลูก เอียชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Mama, wieso hast du nicht alles geschneidet?
Nachher.
Aber ich tue schneiden jetzt. Mama.